โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ranka Gamer นะครับผมในวันนี้เรามาอยู่เกม Blade and Soul Revolution นะครับผมเป็นเวอร์ชันมือถือนะครับผม ก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดมาใหม่นะครับผมในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนาะ เป็นเวอร์ชันของไทยด้วยนะครับผมเกมนี้มีภาษาไทยด้วยเนาะ ซึ่งผมก็เล่นมาได้คร่าวๆประมาณ สี่ วันนะครับผมหรือ ห้า วันนี่แหละ ก็เวลร้อยหนึ่งแล้วผมติดใจเลยครับผมเล่นเกมนี้ ก็มีระบบหลาย ๆ อย่างเลยนะผมสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกทั้งหมดเลยนะผมในวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอาชีพตัวละครกันดีกว่าเนาะว่ามีอาชีพอะไรกันบ้างนะผม ซึ่งเกมนี้ก็จะแบ่งเป็นเผ่านะผม
Blade Masters have a wide range of attack and block skills.
ก็มีทั้งหมด สี่ เผ่ากันเลยทีเดียวนะผมเผ่าแรกก็จะเป็นเผ่าจินนะครับผม เป็นผู้สืบทอด
Even ranged enemies pose no threat for them,
พลังของเต่าดำซึ่งเป็น สัญลักษณ์ของสติปัญญา
as they can quickly close the gap
และความ มุมานะ
between their targets.
พวกเขาเต็มไป ด้วยความสงสัยใคร่รู้มีความฉลาด
If you want a versatile and well-rounded class,
หลัก แหลม
the path of the Blade Master
และความมุ่ง มั่นอันแรงกล้านะผมก็มีอาชีพทั้งหมด
is for you.
สอง อาชีพนะครับผมสำหรับเผ่าจินเนาะเกมนี้ก็จะมีเลือกเพศด้วยนะครับผมก็มี สอง เพศเนาะสำหรับเผ่าจินนะครับผม นี่ก็เป็นเพศชายนะครับผมเดี๋ยวเรามา
Blade Masters have a wide range of attack and block skills.
ดูในส่วน อาชีพแรกของเผ่าจินกันเลยดีกว่านะครับผมเป็น Blade Master เนาะ
Even ranged enemies pose no threat for them,
อาชีพนี้ก็จะเด่นด้านโจมตีอยู่ที่
as they can quickly close the gap
สาม หลอดนะครับผมแล้วก็ด้านป้องกันก็อยู่ที่
between their targets.
ห้า หลอดกันเลยนะครับผมเป็น
If you want a versatile and well-rounded class,
ตัวแท้งได้เลยนะครับผม อาชีพนี้
the path of the Blade Master is for you.
แล้วก็เด่นด้านปาร์ตี้อยู่ที่ สามหลอดนะครับผมอาชีพนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูอาชีพที่สองนะผมก็เป็นอาชีพกังฟู Master นะครับผม ก็เด่นด้านโจมตีอยู่
Kung Fu Masters have powerful combination attacks to counterattack or force their opponents into submission to render them defenseless.
ที่ห้าหลอดเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว ทำ damage เลยเนาะ เด่นด้านป้องกัน อยู่แค่สามหลอดนะครับผม แล้วก็ด้านปาร์ตี้อยู่แค่สองหลอดนะครับผมสำหรับ อาชีพกังฟู Master นะครับ
If you think you can take on a challenge, the path
ผม อันนี้ก็จะเป็นเพศหญิงนะครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาดูเพศหญิงของเกมนี้กันดีกว่านะ ผมว่ามันจะ
Kung Fu Masters have powerful combination attacks to counterattack
แจ่มขนาดไหนนะครับผม โอ้ยถือว่า แจ่มอยู่นะผมอาชีพไม่ใช่ดิเพศหญิง
or force their opponent.
เราไปต่อเผ่าที่สองนะผมเป็นเผ่ากอนนะผม เผ่ากอนก็คือ ทายาทของมังกรโบราณนะผมผู้มีรูปลักษณ์อันแข็งแกร่งพวกเขา
Kung Fu Masters have powerful combination attacks to counterattack or force their opponents into submission to render them defenseless.
เปี่ยมไป ด้วยความกล้า หาญและพลังทำลายล้าง จึงเป็นที่หวาดกลัวของเหล่า สิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลก
If you think you can take on a challenge, the path of the Kung Fu Master is for you.
โอ้ เป็นเผ่า มังกรนะผม เผ่ากอนเนาะ ก็จะมีแค่เพศชายอย่างเดียวนะผมสำหรับเผ่ากอนเนาะอาชีพแรกของเขาก็จะเป็นกังฟู Master นะผม อาชีพที่สองก็จะเป็น Destroyer นะผม ว้าว ก็เป็น สายอะไรเนี่ย
Destroyers may be slow,
สายแทงเหรอ
but are formidable melee fighters nonetheless.
โอ้โหขวานโคตรใหญ่เลย ด้านโจมตีของเขาอยู่แค่สองหลอดนะผมแล้วก็ด้านป้องกันของเขาอยู่ที่
They can grab staggered enemies
ห้าหลอดกันเลยนะผมด้านปาร์ตี้
and even protect themselves with iron armor.
ก็สี่หลอดเนาะ ก็เป็นตัวแทงดีๆนี่เองนะผมสำหรับตัวนี้ แล้วก็กังฟูของเขาด้านโจมตีก็อยู่ที่ห้าหลอดนะผมป้องกันสามหลอด แล้วก็
Kung Fu Masters have powerful combination attacks.
ปาร์ตี้ สองหลอดนะผมก็น่าจะเหมือนเหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเผ่าที่สามนะผมเผ่าคุณ เผ่าคุณก็เป็นเผ่า ผู้สง่า
Have a wide range of attack and block skills.
งามและได้รับ สืบทอดพลังแห่งหงเพลิงนะ ผมไม่ใช่หงแดง
Even ranged enemies pose no threat for them,
เนาะ <laughs> เผ่า ขุนเป็น
as they can quickly close the gap between their targets.
เผ่าลึกลับที่ชอบใกล้ชิดกับธรรมชาติ พวกเขามีแต่เพศ
If you want a versatile and well-rounded class, the path of the Blade Master is for you.
หญิงเท่านั้นอ้อ เผ่า ขุนก็เป็นเผ่าแค่เพศหญิงนะ ผมก็เหมาะสำหรับผู้หญิงนะผมมาเล่น เผ่านี้เนาะ เผ่านี้ก็จะมีทั้งหมดสองอาชีพนะผมเป็นอาชีพแรกก็จะเป็น Blade Master เนาะ ด้านโจมตีก็อยู่สามหลอดนะผมป้องกันห้าหลอดแล้วก็ปาร์ตี้สามหลอดน่าจะเหมือนกันหมดเลยเนาะ อาชีพแต่ละเผ่านะผมไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ <laughs> ในส่วนอาชีพที่สองนะผมเป็น Force Master นะผมน่าจะเป็น
Force Masters can deal heavy ranged damage,
ประเภทเวทมนต์เนาะ อ่าน่าจะเป็นเวทมนต์นะผมเขาเขียน
attacking multiple targets at a distance.
ว่าการต่อสู้ด้วยเวทเนาะ
If you want to use dazzling skills against a large group of enemies,
ด้านโจมตีของเขาก็อยู่ที่สี่หลอดกันเลยนะ ผมสำหรับอาชีพนี้เนาะ ด้านป้องกัน
the path of the Force Master
แค่สองหลอดนะผม บาง แน่นอนนะผมสำหรับอาชีพนี้เนาะ
is for you.
ด้านปาร์ตี้ของเขาอยู่ที่ห้าหลอดนะผม น่าจะเป็นสายที่ช่วยปาร์ตี้ได้เยอะนะครับผมอาชีพนี้ เดี๋ยวเรามาดูเผ่าที่สี่นะผมเผ่าลิ้น
Force Masters can deal heavy ranged damage,
เผ่าลิ้น ก็คือเผ่าผู้สืบทอดพลังของกิเลน
attacking multiple targets at a distance.
ซึ่ง มีรูปลักษณะภายนอก สุดน่ารัก
If you want to use dazzling skills against a large group of enemies,
พวกเขามีประสาทสัมผัส ที่เฉียบแหลมและว่องไว ติดตัวมาตั้งแต่เกิด
the path of the Force Master
ซึ่งนั้น เป็นสิ่งที่สามารถเอาชนะข้อเสียเปรียบทางกายภาพได้
is for you.
อ้อเผ่านี้ก็น่ารักจริงๆนะผม <laughs> ก็มีแค่อาชีพเดียวนะผมก็เป็นอาชีพ Force Master นะผม แต่จะมีให้เลือกสองเพศนะผมเพศชายแล้วก็เพศหญิงเนาะสำหรับเผ่าลิ้น พลังโจมตีของเขาก็อยู่ที่สี่หลอด พลังป้องกันก็สองหลอด ด้านปาร์ตี้ห้าหลอด น่าจะเหมือนกันเนาะ นี่ก็เป็นเพศหญิงแล้วผมว้าว โคตรน่ารักเลยนะ
Force Masters can
นี่มีหูมีหางด้วยนะผม <laughs> โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูในด้านการ
Force Masters can deal heavy
สร้างตัวละครแต่งตัวนะผมว่ามีอะไรให้ตกแต่งกันบ้างนะผม เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ทรงผมกันเลยนะผมก็มีให้เลือกเป็น อักษร A B C อย่างนี้นะผม ก็มีทรงผมมากมายแล้วผมแล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะผมตามใจชอบเนาะก็มาตกแต่งกันได้นะผม อันที่สองก็จะเป็นด้านใบหน้านะผมนี่ เขาก็จะตั้งใบหน้าให้เราเลยเนาะก็ให้เราเลือกนะผมก็เป็นตัวอักษรอีกแล้วนะผมได้มีภาพเนาะ ก็อย่างนี้ผมชอบว่ามีหนวดสองอันด้วย <laughs> ก็จะมีให้เลือกสีผิวกันด้วยนะผมนี่ก็เลือกตามใจชอบเลยนะผมว่าจะเอาสีผิวแบบไหนเนาะ นี่แล้วก็จะมีใบหน้านะต่างๆนะผมแต่ผมชอบเป็นอันนี้นะผมหนวดสองอัน แล้วก็อันที่สามก็เป็นด้านร่างกายนะผมก็จะเลือกได้เลยนะผมจะเอาแบบผอมสูงหรืออ้วนหรือเตี้ยก็ได้หมดเลยนะผมนี่ เนาะ ก็ขอให้เป็นเตี้ยหมดเลย <laughs> ก็อาชีพนี้มันเตี้ยอยู่แล้วนะผม ก็เตี้ยให้สุดเลยนะ ก็จะมีให้เลือกหูหางด้วยนะผมนี่ นี่ก็เป็นหางแมวเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหางจิ้งจอกใช่ปะ แต่ผมว่าเอน่าสวยสุดละนี่ แล้วก็เขาก็ให้เราลองใส่เสื้อผ้าได้ด้วยนะผมนี่ นี่เหมือนกับเด็กนักเรียนเลยนะผมนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูในระบบเกมดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ ระบบแรกก็จะเป็นระบบด้านการทำ quest นะผมก็มี quest อยู่สอง อันนะผม quest หลักกับ quest รองนะผม quest สีเหลืองนะผมก็เป็น quest หลักตามเนื้อเรื่องนะผม ส่วน quest สีฟ้าก็จะเป็น quest รองนะผมนี่เราก็สามารถมาดูได้นะผมรายละเอียดต่างๆของ quest เนาะ นี่นะผมนี่ก็เป็น quest หลักเนาะองค์ที่สามเนาะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มหาศาลเลยนะผมสำหรับ quest หลักเนาะ แล้วก็จะมี quest รองให้เราทำด้วยนะผมนี่ ก็แนะนำให้ทำ quest หลักก่อนนะผม แล้วก็เขาจะมีระบบ การทำ quest แบบ auto ด้วยนะผมเราแค่ คลิก quest อย่างเดียวนะผมนี่ แล้วก็เขาจะไปตี monster auto เลยนะผม เดี๋ยวผมก็จะลอง quest รองนะผมไปตี monster สิบเจ็ดตัวนะผมนี่ เนาะ ก็กดดำเนินการไปนะผมแล้วก็มีระบบ warp ด้วยนะผมนี่ ผมโคตรชอบเลยนะผมการ warp ของเขาเนาะ โอเค เดี๋ยวก็รอโหลดสักนิดนึงนะผม เพื่อหลบ map เนาะย้าย map นะผม นี่นะผมเขาก็จะพาเราแบบไปตี monster แบบ auto เลยนะผมนี่ เนาะเขาก็กด skill auto กันเลยนะผมก็ปล่อยมือเลยนะผม เราแค่กดรับ quest แล้วก็ส่ง quest อย่างเดียวนะผม โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูการกดใช้ skill ในเกมนี้กันดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงนะผม อาชีพที่ผมเล่นก็เป็นอาชีพกังฟู master นะผมนี่ เนาะ เมื่อกี้ก็จะเป็น skill แรกนะผมนี่ก็ skill ที่สามนะผม skill ที่สามก็เป็น skill ลอยฟ้าแล้วก็เตะระเบิดเตะนะผมนี่ <laughs> โอเคก็รอมอนเกิดนะผม โอเคเดี๋ยวตีหมีก็ได้วะนี่ก็เป็น skill ที่สองนะผมกระโดดไปต่อยเนาะนี่ skill ของเขาโคตรสวยงามเลยนะผมนี่ เนาะนี่กระเด็นขึ้นไปเลยหมี นี่ระเบิดเตะนะผม ก็จะมี skill แบบนี้อีกนะผมกระทืบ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 นะผม <laughs> โคตรชอบเลย skill นี้ นี่ skill ของเขานะผมสวยงามนะผม แล้วก็จะมีในด้าน skill ที่ จับกด อีกฝ่ายแล้วผมแล้วก็สามารถต่อยนี่รัวๆเลยนะผมนี่แล้วก็หักคอได้ด้วยนะผมนี่ <laughs> อย่างดีนะผม skill ของเกมนี้นะผม นี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนการปล่อย ulti นะผมนี่ นี่ผมเป็นหมัด เสือพยัคฆ์นะผมนี่เป็นไง โอ้โห โอเคนะผมก็เท่านี้เนาะการตี skill นะผม นี่ก็แถมให้ดูอีกรอบนึงนะผมนี่ นี่ เอาหมีนี่ขึ้นไปนี่ระเบิดไปนะผม พึบ ทืบกระทืบกระทืบ <laughs> นอกจากจะมี skill ที่ดีแล้วผมเราก็สามารถเสพเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้ด้วยนะผมบอกเลยครับผมเนื้อเรื่องของเกมนี้โคตรจะสุดยอดเลยนะผมขนาดผมนี่ยังอินเลยนะผมสำหรับเนื้อเรื่องของเขาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะผมว่าเนื้อเรื่องของเขาจะสุดยอดขนาดไหนนะผมไป นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องตอนแรกเลยนะครับผมก็มีศัตรูมาบุก ถึงสำนักของเรานะผมนี่ก็เป็นอาจารย์นะเมื่อกี้แล้วก็นี่เป็นศิษย์พี่นะผม บอกเลยผมโคตรอินเลยนะผมสำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้นะผมนี่ ศิษย์พี่ของผมแพ้ไปหมดเลยนะผมนี่เหลือแค่อาจารย์แล้วก็ผมนะผม แต่อาจารย์ของผมไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะผมนี่ตัวลายไม่โคตรสวยเลยนะผมนี่จับเป็นเมีย <laughs> จับมาทำเป็นเมียแม่งเลย <laughs> นี่ เขาก็อีกฝ่ายนะครับผมก็ตามหาดาบสนธยานะผมซึ่งอาจารย์ของเราก็รู้นะผมว่าอยู่ที่ไหนเนาะ นี่ก็เป็นลูกสมุนของ พวกลายนะผมนี่ของคนนี้เนาะ ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะรู้แล้วนะผมว่าดาบสนธยาจะอยู่ที่ไม้เท้าของอาจารย์ของเรานะผม แต่เราจะไปช่วยอาจารย์นะผมแต่ก็มีพวกผี เกิดมาเนาะ ก็ต้องกำจัดผีไปก่อนนะผม ผีจะสู้กังฟูได้เหรอฮะ รู้จักเปล่ายิปมันอะเอออาจารย์พี่เอง <laughs> ในกังฟูผมต่อยออกไปเออกระเด็นไว้ดิ นี่ ก็ไปต่อในเรื่องกันต่อนะผมยันอินนะผมนี่ คนนี้ก็จะเป็นศิษย์พี่ในสำนักนะผมแต่เป็นตัวร้ายนะผม ศิษย์พี่ก็จะชื่อว่ามูซองนะผม ศิษย์พี่ตัวร้ายคนนี้เนาะ
Oh, Master, I'm so disappointed.
เขาก็ต้องการคัมภีร์
Don't tell me that's all there is to the so-called Hongmoon arts.
แห่งลับนะผมของสำนักฮงมุนนะ ผมนี่
I went through all this trouble to get my hands on your secret technique,
คัมภีร์เคล็ดวิชา ลับนะผม
but now I just feel like I was wasting my time.
เพื่อคัมภีร์ศาสตร์แห่งฮงมุนทำให้เจ้าต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเห
For a technique?
รอ
Well, I mean, it was me that poisoned the medicine,
แล้วก็ แอบใส่บางอย่างในยาต้มของท่านอาจารย์ด้วยนะเฮียนี่โคตร
but I certainly didn't think you'd be this pathetic.
เลวเลย แต่ไม่มีแต่ไม่นึกเลย อ่านไม่ทันนี่อาจารย์โกรธว่ะ บุ๊บ เอาเลยไงศิษย์พี่มึงโดนแน่
Oh, what's this?
อะไรกันท่านอาจารย์นี่ นั่นเหรอคือศาสตร์แห่งฮงมุน
Are these the fabled Hongmoon arts, dear master?
Wait.
<laughs> นกมันหนีแล้ว <laughs> ยังไม่รู้ตัวอีก ถอยไป
Stand back.
นี่ผมอาจารย์ของเรานะผม ทำให้ไม้เท้ากลายเป็นดาบได้นะผมนี่ดาบสนธยาเนาะดาบคมสนธยา
The Twilight's Edge.
นี่ แล้วก็กลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซยานะผม แบ่งพลังนะผมนี่ <laughs> มันคนละเรื่องแล้วเว้ย <laughs> ก็กลายร่างเป็นกิเลนวะที่เผ่าหลินจะสามารถไม่ใช่ดิเผ่าหลินจะมี อะไรนะสายเลือดของกิเลนนะผมนี่ โอ้โหตัวเขาใหญ่เลยโอเคแล้วหมูถ้าหากอยากเสพในเรื่องมากกว่านี้ก็ ไปดาวน์โหลดเล่นกันเองนะผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อในระบบอื่นนะครับผมระบบต่อไปของเราก็เป็นระบบ การล่า mini boss ตาม map นะครับผมเกมนี้ก็มีนะครับผมตามล่า mini boss ตาม map ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไป นี่เลยนะครับผมการโจมตี mini boss ตาม map ต่างๆนะครับผมนี่ mini boss จะเกิดเนาะ เราก็สามารถสร้างปาร์ตี้นะครับผมมาตี mini boss กันได้เลยนะครับผม เมื่อเราโจมตี mini boss แล้ว mini boss ตายนะผมเราก็จะได้รับของรางวัลมากมายเลยนะผมตามที่ mini boss ต่างๆ drop นะผมนี่ ก็ได้รับรางวัลนะผม แล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะผมระบบการสร้างปาร์ตี้แล้วก็การลง dungeon นะผมแน่นอนอยู่แล้วเนาะสำหรับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ต้องมีแน่นอนนะผมสำหรับระบบนี้นะผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมว่า dungeon ของเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะผมไป let's go และนี่ก็คือการสร้างปาร์ตี้นะผมนี่ เราสามารถโปรโมทปาร์ตี้ของเราได้นะผมเพื่อ รับคนเข้าปาร์ตี้ของเรานะผมเราสามารถเลือกดันต่างๆนะผมว่าปาร์ตี้ของเราจะเป็นประเภทไหนนะผมดันอะไรนะผม เพื่อให้คนที่กำลังจะลงดันที่เราจะลงนะผมมาเข้าร่วมปาร์ตี้เนาะ แล้วก็เราสามารถ กำหนดพลังโจมตีของอีกฝ่ายที่จะเข้าปาร์ตี้ของเราได้ด้วยนะผมว่าเราต้องการพลังโจมตีของ คนที่ เข้าปาร์ตี้ของเราเท่าไหร่นะผมแล้วก็พลังป้องกันเท่าไหร่นะผมสำหรับเกมนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนดันนะผมว่าจะเจอบอสอะไรกันบ้างนะผมใน dungeon เนาะลุยกันเลยนะผมไปนี่ก็คือในส่วนบอสดันต่างๆนะผมนี่ เราก็เจอบอสนี้นะผมในดันนี้เนาะเป็นดันฮุนมุนนะผมเลเวลยี่สิบขึ้นไปนะผม อันนี้ก็จะเป็นดันของ กองเรือนะผมเลเวลสี่สิบขึ้นไปนะผมนี่ก็เป็นบอสเนาะ แล้วก็จะมีดันนี้นะผมดันหอคอยนะผม มีจะมีอยู่แต่ละชั้นนะผมที่ผมตีก็ไปอยู่ที่ชั้นที่สองเนาะ ก็โอเคนะผมสำหรับดันต่างๆนะผมก็มีดันเวลเก้าสิบนะผมที่ยังไม่เลิกไม่ได้ลงนะครับผม ก็เลยไม่ได้ทำคลิปดันเก้าสิบนะครับผมเราไปดูในระบบถัดไปกันต่อนะครับผมว่าจะเป็นระบบอะไรนะครับผมไป let's go ระบบนี้ก็จะเป็นระบบการตีบวกนะครับผมนี่ นี่เลยนะผมต้องมีระบบการตีบวกด้วยนะผมเกมนี้ <laughs> บอกเลยนะผมถ้ามีตีบวกก็ต้องมี การต้องใช้เงินเจ๊งนะผม <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็บวกเก้าแล้วผมเดี๋ยวเราไปบวกสิบกันเลยนะผมไป ต้องติดอยู่แล้ว กดไป เฮ้ยเวนเอ้ยล้มเหลวอีก ของแตกเลยนะผม เมื่อของเราแตกเราก็สามารถซ่อมได้ด้วยนะผมบอกเลยระบบนี้แม่งกินเงินชิบหาย <laughs> ก็ต้องหาอุปกรณ์มาซ่อมนะผมก็เป็นอุปกรณ์ที่เหมือนกันนะผมนี่ผมก็มีอยู่เนาะไปซ่อมเลยนะผมนี่ กดซ่อมไป เรียบร้อย ก็ดูจากของผมนะผมแดงเยอะเลยนะผมไม่แดงจะแรงได้ไงเนาะ <laughs> ไปไม่เข็ดเว้ยเอาอีกรอบดิ กดไป โอ้โหเวนเอ้ย เรียบร้อยสีแดงอีกแล้วของกู <laughs> แต่แดงทั้งตัวเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็เขาจะมีระบบการย้ายออฟด้วยนะผมไม่ใช่ดิการใส่ออฟในอุปกรณ์ของเราด้วยนะผมนี่ก็ใช้หินนี้นะผมแล้วก็ใช้เงินนิดหน่อยนะผม การรีหาออฟนะผมต่างๆนะผมออฟที่สูงที่สุดก็จะเป็นออฟ L นะผมสีส้มเนาะ ก็รองจากมาก็เป็น S สามตัวนะผมนี่เรียบร้อยแดงทั้งตัว <laughs> แล้วก็จะมีระบบการ craft ของด้วยนะผมเดี๋ยวเราไปดูนะผมไป ก็ไปที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะผมนี่ก็จะมีสองอย่างนะผมในการออฟนะผมอัพ ออฟแฟชั่นแล้วก็ออฟอุปกรณ์นะผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นการออฟอุปกรณ์นะผมสำหรับตัว เอ็น พี ซี นี้เนาะก็มีอุปกรณ์หลายอย่างนะผมให้เราอัพเนาะนี่ก็เป็นอาวุธนะผมก็ต้องไปหา แบบล่างแล้วก็ วัตถุดิบต่างๆนะผมเพื่อมา craft เนาะก็จะมีหลายอย่างเลยนะผมให้เรา craft เนาะตั้งแต่ขั้นสีฟ้าถึงขั้นสีม่วงไปเลยนะผม แล้วก็ตัว เอ็น พี ซี ข้างๆนี่ก็จะเป็นตัว เอาไว้ craft พวกยาวัตถุดิบต่างๆแล้วก็ชุดแฟชั่นนะผมนี่ นี่เนาะก็ไปหาวัตถุดิบต่างๆนะผม ตอนนี้ก็ขาดนิดหน่อยเนาะ แล้วก็จะมีระบบ การฝากของเข้าคลังด้วยนะผม ก็ไม่ต้องห่วงนะผมสำหรับของที่เต็มเนาะก็มาฝากเข้าในคลังได้นะผมผมก็มาฝากขยะนะผมไม่รู้ว่าอันไหนของดีอันไหนของไม่ดีนะผมตอนนี้ก็ฝากไปหมดเลยนะผม <laughs> โอเคไปดูระบบ อย่างอื่นต่อนะครับผมก็เป็นระบบ กิลด์แล้วก็การเลือกฝั่งนะผมไป let's go ไปดูกันเลยนะผมว่าเป็นยังไงนะผมนี่ก็จะเป็นระบบกิลด์นะผมเราก็สามารถก่อตั้งสำนักของตัวเองได้ด้วยนะผมนี่ ก็จะเสียค่าตั้งสำนักแค่แสนเหรียญเงินนะผมก็หาง่ายนะผมเหรียญเงินนี้เนาะ ก็เป็นเงินในเกมนะผมไม่ต้องหาเงินของตัวเองมาเติมเนาะ แล้วก็จะมีการเข้าร่วมสำนักของคนอื่นด้วยด้วยนะผมนี่ ก็จะมีสำนักหลายๆอันเนาะให้เราเลือกนะผมแล้วก็จะมีสำนัก บอทนะผมสำนักที่เอาไว้ให้คนที่ไม่มีสำนักเข้านะผมก็เข้าสำนักบอทได้เลยเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเลือกฝั่งนะผมนี่ฝั่งฟ้าแล้วก็ฝั่งแดงนะผมฝั่งฟ้าก็จะเป็นสมาพันธ์บูลินนะผมบูลิม ก็จะเป็นสถานที่ซึ่งเป็นตัวแทนฝ่ายธรรมะที่แยกแยะความผิดถูกในยุทธภพและปกป้องยุทธภพจาก ลัทธิมารอันชั่วร้าย ส่วนอสินแดงก็จะเป็นลัทธิอุนเทียกลุ่มที่ปรารถนาอยากให้ทุกคนในโลกเท่าเทียมกันภายใต้คำสั่งสอนที่ ว่าทุกชนชั้นมีความเท่าเทียมกันนะผมผมก็เลือกสีแดงไปเลยนะผมก็อยากให้ ทุกชนชั้นเท่าเทียมกันนะผม พอดีไม่ได้เป็นคนดีสักเท่าไหร่นะผมไม่ใช่เป็นพวกธรรมะเนาะ <laughs> ก็โอเคแล้วระบบนี้นะผมก็ไปเลือกฝั่งได้เลยนะครับผมว่าจะอยู่ฝั่งไหนกันนะผม นี่เขาก็จะมีบอกนะผมว่าเมื่อเราเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะผมอีกฝั่งก็จะเป็นศัตรูของเรานะผมสมมติผมเลือกฝั่งแดงนะผมฝั่งสีฟ้าก็จะเป็นศัตรูของผมนะ ก็จะมีวอลกันได้ด้วยนะผมเนาะสัปดาห์ละครั้งนะผมสำหรับวอลทัพนี้นะผมนี่ สงครามเหล่าทัพรายสัปดาห์นะผมนี่เหลือเวลาอีกแค่สองวันนะผม ก็จะได้เล่าก็จะได้เข้าร่วมเลยเนาะ นี่ ก็ยังไม่ได้สู้กันนะผมเกมเพิ่งเปิดเนาะยังไม่รู้ว่าฝั่งไหนชนะเนาะ แล้วก็จะมีระดับเหล่าทัพนะผมระดับแรกก็จะเป็นระดับปราณยุทธนะผม ไม่ใช่ประยุทธ์นะผมปราณยุทธเนาะ <laughs> แล้วก็ระดับที่สูงสุดก็จะเป็นระดับเจ้ายุทธภพนะผมนี่เจ้าแห่งยุทธภพเนาะ ก็จะมีทั้งหมดสิบระดับนะผมนี่ แล้วก็จะมีการจัด อันดับนะผมใน อะไรนะ ในเหล่าทัพของตัวเองนะผมเมื่อ เราทำคะแนนหรือไม่ได้ทำคะแนนหรือทำให้คะแนนของเราลดลงนะผมอันดับของเราก็จะมีสิทธิ์ตกหรืออยู่ที่เดิมนะผมหรือจะเพิ่มขึ้นนะผมก็อยู่ที่ การทำคะแนนของเราเนาะในเหล่าทัพนะผม แล้วก็จะมีระบบ การ อะไรนะ การย้ายทัพด้วยเออการย้ายทัพนะผม แล้วก็เราสามารถย้ายทัพกันได้ด้วยนะผม วิธีการย้ายทัพก็คือ เมื่อ การวอสัปดาห์นี้นะผมฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายแพ้นะผมเราก็สามารถย้ายไปนะผมแต่ถ้าหาก ฝ่ายที่เราจะย้ายไปชนะนะผมเราก็ไม่สามารถย้ายไปได้เนาะก็คือย้ายได้เฉพาะทัพที่แพ้อย่างเดียวนะผม การที่ย้ายทัพนะผมแต้มของเราก็จะถูกรีเซ็ตนะผมทั้งหมดเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูในระบบอื่นกันต่อแล้วผมว่าระบบอะไรกันอีกนะผมเกมนี้มีระบบโคตรเยอะเลยนะผม ระบบต่อไปก็จะเป็นระบบการ พี วี พี นะผมบอกเลยระบบนี้โคตรมันนะผมผมลองเล่นแล้วนะผมระบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะผมไป นี่เลยนะผมการ พี วี พี นะผมก็มีแบบ พี วี พี หนึ่งหนึ่ง หรือ สองสอง นะผมหรือว่าศึกกระชับมิตรนะผมสามารถ พี วี พี กับเพื่อนๆได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลง พี วี พี หนึ่งหนึ่ง กันก่อนเลยครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าผมจะเจออาชีพอะไรนะครับผม ก็จะเจอเป็นอาชีพ Blade Master นะครับผมหมูหมู สบายสบาย <laughs> โอเคตอนนี้ก็เตรียมการนะครับผมก็กดไปนะผมเตรียมพร้อมกันเนาะ โอเคไปนี่ฉาก บินไปสู้แล้ววันนี้สนามรบนะผมนี่เป็นไง ว้า ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายเป็นฝ่ายฟ้าว่ะ ใช่ปะ ไม่รู้ว่ะ <laughs> เอาไว้เอาว่ะสี่สามสอง หนึ่ง มาดิ ตีกระโดดตบแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ย ก็กด skill ยังไม่เป็นเท่าไหร่นะผมผมอะเออเออล้มดิ <laughs> เอามาละเอามาละอีกกดตีไม่โดน <laughs> นี่เป็นไงโคตรไก่เลยกูเล่น <laughs> นี่นี่มาดิเออระบบไอ้เจ๊ดิ skill เตะลอยฟ้าระเบิดเตะ <laughs> ชื่อ skill เหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย โอเคนะผมจะรับไปสองสองต่อไปนะผม รอบเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งไม่ต้องรู้นะผมว่าใครแพ้ชนะผม <laughs> โอเค ก็รอสองสองนะผมก็น่าจะหาคู่แป๊บเดียวเลยเนาะนี่เจอแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแล้วผมว่าคู่ของเราเป็นอะไรครับผมไอสัตว์ดูชื่อมันดิ <laughs> เป็นอาชีพ Blade Master นะผมก็ชื่อว่าพ่อมึง <laughs> ส่วนอีกฝ่ายก็เป็น Destroyer แล้วก็ Blade Master นะผม โอเคมาดูกันหน่อยนะผมสองสองจะเป็นไงเฮ้ยดูเหมือนว่าผมจะเจอฝ่ายแดงนะผมของผมเนาะ ฝั่งผมอะเออ ฝั่งแดงเนาะ โอเคกดเตรียมพร้อมไปนะผม และนี่คืออะไรการตั้งค่าต่อสู้อย่างง่ายเหรออืมไม่รู้อะไรช่างเถอะ <laughs> แล้วทำไมไม่กดเนี่ยกดดิ ลีลาว่ะ หรือเล่นไม่เป็นเนี่ย <laughs> โอเคนี่ไปเลยครับสองสอง คอมอนมาดิมาดิ เฮ้ยทำไมของอีกฝ่ายตัวใหญ่เท่าไหร่ โอ้ อ๋อผมเป็นคน ตีคนแรกเนาะมา เอาฮึเอาฮึเอาเอาเหรอระเบิดเตะแม่งเลยเออล้มไปดิเอาผมก็ล้มดีกว่า <laughs> เออเออโดนเตะไปดิเออ <laughs> ไม่รู้จักเปล่าฮะทืบทืบไอ้จับ ทุบแม่งเลยไม่โดนว่ะ เออเอ้ยมืนว่ะเฮ้ยหลบหนีหลบหนี เอาว่ามีคนมาช่วยว่ะที่ไหนผมโดนลุมได้ไงเนี่ย เฮ้ยเพื่อนผมมาว่ะเอาว่าดิสองสองว่ะเอาว่าดิ <laughs> เปลี่ยนแม่งเสียแตก <laughs> อันนี้ทิ้งเพื่อนว่ะ <laughs> เพื่อนโดนลุม <laughs> โอเคหนึ่งหนึ่งแล้วนะ <laughs> ดูเลือดฝั่งผมดิ <laughs> แต่ละคนไม่เหลือครึ่งหลอดอ่ะนี่ขึ้นขึ้นว่าอะไรเนี่ยบุกสามเหรอ คือว่าอะไรอะบุกสามเนี่ย เออเดี๋ยวลองกดดูดิ เอ้ยโอ้ยมันคือการมาช่วยเพื่อนเอง <laughs> มาดิสองหนึ่งพี่ไหวอยู่แล้ว <laughs> หนึ่ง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 พี่ไม่ไหว <laughs> มาดิเอาว่า เอ้ยหลบนี้โอ้ยผมโดนลุมว่ะเพื่อนผมน่าจะถอยละ เอ๊ะ <laughs> เออกระเด็นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เอ้ยไม่ skill ไม่ไม่ไม่ขึ้นมาเมื่อกี้ ทืบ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 เออ อืม โคตรถึกเลยว่ะ โอ้เพื่อนผมทำไรเหรอภาพเพื่อนผมหลับอยู่เหรอไม่มาช่วยวะแตกเลย <laughs> โอเคนะผมสำหรับการ พี พี สองสองนะผมก็ ฝั่งผมน่าจะแพ้ไปเรียบร้อยเนาะ <laughs> ทำไมฝั่งเขาเลือดลดนิดเดียวเองอะอ่าพ่ายแพ้การประลองยุทธ ก็โอเคนะผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะผมสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะผมสำหรับเกมนี้เนาะ Blade and Soul Revolution มือถือ บ๊ายบาย